ต้มน้ำยาไก่นะคะ น้ำยาขนมจีน กะทิ ทำกินเอง สูตรตามใจตัวเอง เป็นคนชอบกะทิเยอะๆเนี่ย ตอนนี้ทำน้ำยาขนมจีนนะคะ เราเน้นกินไก่ เรียกว่าทำตามสูตรของตัวเอง อืม ชิมแล้ว อร่อยแน่นอน น้ำยาขนมจีน ไก่ล้วน ไก่เป็นชิ้นๆ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ทำไก่บดอะไรด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะตามด้วยขนม อันนั้นซื้อมา เอ่อ เหมือนอะไรอะนะ เหมือนขนมเทียนอะ แต่เขาใช้สาคู แต่ขนมห่อนี่ทำเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยขนม แล้วก็ผลไม้ ก็อย่างเงี้ย ก็กินเผ็ดๆ กินเรื่อยเปื่อย มาทานด้วยกันนะคะ อู้หู มันก็จะกระเด็นน่ะ เนาะ มันก็จะกระเด็น ชิ้นโตๆนี่เป็นไง เปื่อยดี เน้นกินเนื้อไก่ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม Thanks so much for visiting. See you next video. Bye bye.